จังหวัดน่านค่ะ ที่จังหวัดน่านมีการจัดพิธีสืบชะตาเสริมบารมีรับมหามงคลปีเถาะถวายสักการะพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งและบวงสรวงเทพยดาอารักษ์ค่ะ ที่วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านค่ะนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานพิธีสืบชะตา เสริมบารมีรับมหามงคลปีเถาะถวายสักการะพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งและบวงสรวงเทพยดาอารักษ์โดยมีนางสาว ภัทรอนงค์ ณ เชียงใหม่ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีค่ะ
สำหรับพิธีสืบชะตาเสริมบารมีรับมหามงคลปีเถาะถวายสักการะพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งและบวงสรวงเทพยดาอารักษ์จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลของผู้ร่วมพิธีเนื่องในงานประเพณีหกเป็งนมัสการองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 6 มีนาคมนี้ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมว่าพระธาตุแช่แห้งเองเป็นพระธาตุประจำปีเถาะของชาวล้านนาค่ะจึงได้จัดงานประเพณีหกเป็งนมัสการพระธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งประจำปี 2566 โดยปีนี้เวียงภูเพียงแช่แห้งมีอายุครบ 670 ปีซึ่งทั่วทั้งเมืองน่านและถนนสายหลักได้เนรมิตประดับประดาไปด้วยสัญลักษณ์รูปกระต่ายเพื่อต้อนรับนักษัตรปีเถาะค่ะและยังมีการประดับตุงโคมแขวนล้านนาเครื่องจักสานรวมไปถึงตุ๊กตามาสคอตสัญลักษณ์รูปกระต่ายบริเวณที่พักโรงแรมโฮมสเตย์รีสอร์ทและร้านอาหารค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าภาคเหนือนี่มีพระธาตุประจำปีเกิดสำคัญหลายที่เลยทีเดียว
ใช่